ท่ามกลางแสงอาทิตย์อัสดง ที่ทาบทับยอดปราสาทราชวังแห่งเมืองอุดมพนา เสียงแตรสังประโคมกึกก้อง เพื่อต้อนรับการกลับมาของเจ้าชายสิงหราช รัชทายาทผู้สง่างาม แต่การกลับมาครั้งนี้กลับนำพาความโกลาหลมาสู่เขตพระราชฐาน เมื่อข้างกายของเจ้าชายไม่ใช่เจ้าหญิงจากเมืองพันธมิตร หากแต่เป็นพิกุล หญิงสาวชาวป่าในชุดผ้าแถบสีมอมอ แม้ใบหน้าจะนวลละออราวกับจันทร์วันเพ็ญ แต่นั่นก็ไม่อาจลดทอนความรังเกียจในสายตาของบรรดาเหล่านางกำนัลและขุนนางที่มายืนรอรับได้ ณท้องพระโรงอันกว้างขวาง พระพันปีมนทาประทับบนตั่งทอง ใบหน้าที่เคยเรียบเฉยบัดนี้บิดเบี้ยวด้วยความกริ้ว ดวงตาคมกริบจ้องมองสตรีแปลกหน้าที่เดินตามลูกชายของตนเข้ามาอย่างไม่วางตา หยุดอยู่ตรงนั้นแหละสิงหราช เสียงกัมปนาทของพระพันปีทำให้ฝีเท้าของเจ้าชายชะงักลง เจ้าไปปราบกบฏที่ชายแดน แต่เหตุใดจึงคว้าเอาเสนียดจันไรกลับมาเข้าวังด้วย เจ้าชายสิงหราชคุกเข่าลง แววตาแน่วแน่ เสด็จแน่ นี่คือพิกุล นางคือผู้ที่ช่วยชีวิตลูกตอนที่ถูกลอบทำร้ายในป่า หากไม่มีนาง ลูกคงไม่ได้กลับมากราบพระบาทเสด็จแน่ในวันนี้ ลูกตัดสินใจแล้วว่าจะรับนางเป็นพระชายา พระชายาอย่างนั้นหรือ โฉมตรู ลูกสาวเสนาบดีใหญ่ที่ยืนอยู่ข้างพระพันปี อุทานออกมาด้วยเสียงอันแหลมสูง นางจีบปากจีบคอพลางใช้พัดโบกไล่ ราวกับมีกลิ่นสาบโชยมาจากตัวพิกุล เจ้าพี่สิงหราชทรงล้อเล่นกระมังคะ หญิงป่าที่เก็บผักหักฟืนเช่นนี้ จะขึ้นมาประทับเคียงคู่พระองค์ได้อย่างไร แค่กลิ่นดินกลิ่นโคลนบนตัวนางก็ทำเอาดิฉันจะเป็นลมแล้วค่ะ พิกุลที่หมอบกราบอยู่ข้างหลังเจ้าชาย ค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาของนางไม่ได้ฉายแววหวาดกลัว แต่กลับนิ่งสงบจนน่าประหลาด ข้าแต่นางผู้สูงศักดิ์ แม้ตัวข้าจะมาจากป่าดงพงไพร แต่หัวใจของข้าก็มีสัจจะ ความกตัญญูและความรักที่มีต่อเจ้าชายนั้น หาได้ต่ำต้อยตามชาติกำเนิดไม่ สามหาว พระพันปีมนทากระแทกไม้เท้าลงกับพื้น เจ้าเป็นใครจึงกล้ามาต่อปากต่อคำกับข้าในที่แห่งนี้ ความดีที่เจ้าช่วยลูกข้า ข้าจะตอบแทนด้วยเงินทองและของมีค่า แล้วเจ้าก็ไสหัวกลับป่าของเจ้าไปเสีย อย่าได้หวังว่าจะใช้มารยาหญิงเกาะชายกระเบนพัดลูกชายข้าเพื่อเสวยสุขในวังหลวงเลย เสด็จแม่โปรดเมตตาพิกุลด้วย นางหาได้ต้องการทรัพย์สินไม่ แต่นางคือยอดดวงใจของลูก สิงหราชพยายามทัดทาน ถ้าเจ้าอยากให้ข้าเมตตานางนัก พระพันปีแสยดยิ้มที่ชวนให้สันหลังวาบ คืนนี้ข้าจะจัดงานเลี้ยงต้อนรับเจ้าอย่างเป็นทางการ และจะอนุญาตให้นางคนป่าผู้นี้ร่วมนั่งโต๊ะเสวยด้วย เพื่อดูว่านางจะมีบุญวาสนาพอจะกลืนกินอาหารชาววังได้หรือไม่ หรือจะสำลักความสูงศักดิ์ตายเสียก่อน ในห้องบรรทมส่วนตัว พระพันปีมนทากำลังกำชับนางกำนัลคนสนิทด้วยสีหน้าอำมหิตว่า ไปจัดการตามที่ข้าบอก สลับสำรับของมันกับของเสียที่ทิ้งไว้หลังครัว ให้มันบูดเน่าที่สุด ให้หนอนไชได้ยิ่งดีข้าอยากจะรู้นักว่าถ้านางคนป่านั่นต้องกินของเน่าต่อหน้าแขกเหรื่อ มันยังจะทำหน้าใสซื่ออยู่ได้อีกไหม แล้วถ้าเจ้าชายทรงจับได้ละเพคะ นางกำนัลถามด้วยความกังวล เจ้าชายจะยุ่งอยู่กับการต้อนรับแขกผู้ใหญ่ ข้าจะจัดให้นางไปนั่งที่มุมมืดท้ายแถวโคมไฟ ใครจะไปสนใจนาง พระพันปีหัวเราะในลำคอ โดยมีโฉมตรูยืนยิ้มเยาะอยู่อย่างสะใจ เมื่อถึงเวลาเลี้ยงฉลอง ท้องพระโรงประดับประดาด้วยไฟโชติช่วง กลิ่นหอมของอาหารเลิศรสอบอวลไปทั่วบริเวณ พิกุลถูกจับแต่งตัวด้วยชุดไหมสีกลีบบัว แม้จะดูแปลกตา แต่นางก็ยังคงความสง่างามตามธรรมชาติไว้ได้ นางถูกจัดให้นั่งที่โต๊ะเล็กท้ายแถว แตกต่างจากเจ้าชายสิงหราชที่ประทับอยู่บนที่สูง เมื่อสำรับอาหารถูกยกมาวางตรงหน้าพิกุล นางกำนัลรีบวางลงแล้วถอยห่างออกมาทันที กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงโชยออกมาจากชามแกงที่ปิดฝาไว้ กลิ่นนั้นเหม็นคลุ้งราวกับซากศพ จนคนข้างๆเริ่มเบือนหน้าหนี อุ้ย กลิ่นอะไรนะพิกุล โฉมตรูแซงเดินมาใกล้พลางปิดจมูก นี่หรืออาหารที่เจ้าคู่ควร กลิ่นมันช่างเหมือนกับธาตุแท้ของเจ้าจริงๆเลยนะเนี่ย พระพันปีแซงเลิกขนงขึ้น มีอะไรอย่างนั้นหรือโฉมตรู หรือว่าพิกุลนางกินอาหารไม่ถูกปาก ของดีๆในวังนางอาจจะไม่คุ้นชินกระมัง เจ้าชายสิงหราชเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ เกิดอะไรขึ้นพิกุล ทำไมหน้าเจ้าซีดเช่นนั้น พิกุลมองชามอาหารตรงหน้าด้วยน้ำตาที่คลอหน่วย นางรู้ดีว่านี่คือการเหยียดหยามขั้นสุดส่ง นางหลับตาลงนึกถึงคำสอนของตากับยายในป่า ที่สอนให้ถือสัจจะและความดีเป็นที่ตั้ง นางประนมมือขึ้น หลับตาลงอธิษฐานจิตด้วยอำนาจแห่งบุญบารมีที่นางเคยสั่งสมมา ทั้งการถือศีลและดูแลบิดามารดาผู้ล่วงลับ หากตัวข้ามีใจบริสุทธิ์ต่อเจ้าชายและบ้านเมืองนี้จริง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยขจัดสิ่งชั่วร้ายให้เป็นดีด้วยเถิด ทันใดนั้นเอง สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น กลิ่นเหม็นเน่าที่เคยตลบอบอวน กลับจางหายไปในพริบตา แทนที่ด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆที่แสนสดชื่น กลิ่นนั้นหอมรันจวนใจคล้ายดอกพิกุลทองที่เบ่งบานในยามเช้า เมื่อพิกุลเปิดฝาชามออก แขกเหรื่อทั้งท้องพระโรงต่างก็ตะลึง เพราะในชามนั้นไม่ได้มีของบูดเน่าอย่างที่พระพันปีคาดหวัง แต่กลับเป็นแกงมัสมั่นสีทองเหลืองอร่าม ที่มีกลีบดอกไม้ทิพย์ลอยอยู่ข้างบน หอมเหลือเกิน กลิ่นนี้มาจากไหนกันเนี่ย ขุนนางผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอุทานออกมา เจ้าชายสิงหราชยิ้มออกมาด้วยความปลาบปลื้ม ดูเหมือนว่าสวรรค์จะประทานพรให้พิกุลนะเสด็จแม่ อาหารของนางหอมยิ่งกว่าอาหารบนโต๊ะของลูกเสียอีก พระพันปีมนทาถึงกับหน้าถอดสี มือที่ถือช้อนสั่นเทิม เป็นไปไม่ได้ ข้าสั่ง นางหยุดชะงักเมื่อรู้ตัวว่าเกือบหลุดปาก ทรงสั่งอะไรหรือเพคะ พิกุลถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ทว่าดวงตากลับจับจ้องไปยังพระพันปี หรือทรงสั่งให้นางกำนันดูแลข้าเป็นพิเศษ ขอบพระทัยพระพันปีที่มีเมตตาต่อลูกสะใภ้ต่ำต้อยคนนี้เพคะ คำว่าลูกสะใภ้ทำให้พระพันปีแทบจะอักออกมาเป็นเลือดด้วยความแค้น นางมองเห็นรอยยิ้มเยาะของโฉมตรูที่กลายเป็นความโกรธแค้นไม่แพ้กัน เจ้าอย่าพึ่งลำพงใจไป พระพันปีมนทาประกาศเสียงกร้าว กลบเกลื่อนความพ่ายแพ้ในยกแรก แค่เรื่องอาหารมันพิสูจน์อะไรไม่ได้ พรุ่งนี้เจ้าจะต้องเริ่มงานในวังอย่างจริงจัง และจำไว้ ในวังแห่งนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับคนที่เก่งแต่ใช้มารยาเล่ห์กล พิกุลก้มกราบอย่างสงบ ข้าพร้อมที่จะพิสูจน์ตนเองเพคะ ไม่ว่าจะยากเย็นเพียงใด เจ้าชายสิงหราชเดินลงมาจับมือพิกุลไว้แน่นท่ามกลางสายตาไม่พอใจของแม่ผัวและนางอิจฉา สงครามในวังหลวงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น และพิกุลรู้ดีว่านี่เป็นเพียงก้าวแรกของขวากหนามที่นางต้องข้ามผ่าน เพื่อรักษาความรักและศักดิ์ศรีของตนไว้ได้
แสงอรุณของวันใหม่ยังไม่ทันจะจับขอบฟ้า ความวุ่นวายระลอกใหม่ก็มาเยือนตำหนักที่พักของพิกุล พระพันปีมนทาเสด็จมาพร้อมกับเหล่าขบวนนางกำนันและโฉมตรูที่แต่งกายจัดจ้าน สีหน้าของพระพันปีฉายแววผู้ชนะ ราวกับเตรียมแผนการร้ายที่แยบยลมาอย่างดี พิกุล เจ้าบอกว่าพร้อมจะพิสูจน์ตนใช่หรือไม่ พระพันปีเอ่ยขึ้นพลางใช้หางตามองสตรีชาวป่าที่กำลังก้มกราบ เพคะ พระพันปี ข้าพร้อมจะทำตามรับสั่งทุกประการ พิกุลตอบด้วยเสียงราบเรียบแต่หนักแน่น ดี พระพันปีสยะยิ้ม ธรรมเนียมของราชวงศ์เราสะใภ้หลวงที่จะเข้าพิธีเสกสมรสได้ ต้องพิสูจน์ฝีมือการเย็บปักถักร้อยเพื่อถวายแด่บรรพบุรุษ ข้าขอสั่งให้เจ้า ทอผ้าไหมด้วยใยบัวให้สำเร็จเป็นผืนผ้าห่มพระประธานในวิหารหลวง โดยต้องเสร็จสิ้นภายในสามราตรีเท่านั้น คำสั่งนั้นทำให้พิกุลถึงกับชะงักไปครู่หนึ่ง ใยบัวหรือเพคะ ใยบัวนั้นบางเบาและขาดง่ายยิ่งนัก การจะทอให้เป็นผืนผ้าในเวลาเพียงสามราตรี ทำไม จะบอกว่าทำไม่ได้อย่างนั้นหรือ โฉมตรูแทรกครื่นพลางหัวเราะร่วนถ้าไร้ความสามารถก็ควรจะไสหัวกลับป่าไปเสีย อย่ามาถ่วงความเจริญของเจ้าพี่สิงหราชเลย คนเขาจะนินทาเอาได้ว่าสะใภ้หลวงเมืองอุดมพนาทำได้แค่เก็บเห็ดเก็บฟืน ข้าไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้ พิกุลเงยหน้ามองโฉมตรูด้วยแววตานิ่งลึก ข้าเพียงแต่เกรงว่าความตั้งใจของข้าจะถูกทำลายด้วยใจที่อคติของคนบางคนมากกว่า เจ้าว่าใคร พระพันปีตวาด หยุดพูดพล่อยๆ แล้วไปจัดการงานของเจ้าเสีย หากครบสามราตรีแล้วผ้าไม่สำเร็จ เจ้าต้องออกจากวังนี้ไปทันที และห้ามกลับมาให้ลูกชายข้าเห็นหน้าอีกเป็นอันขาด พิกุลต้องลงไปที่สระบัวหลวงเพียงลำพังเพื่อเก็บสายบัวมาสกัดเอาเส้นใยขนาดเล็กจิ๋ว นิ้วมือที่เคยหยาบจากการทำงานหนัก เริ่มพองแดงจากการดึงใยบัวทีละเส้นเส้น นางนั่งอยู่ที่กี่ทอผ้าใต้แสงตะเกียงริบหรี่จนดึกสงัด ทว่าเมื่อนางลุกไปทำธุระเพียงครู่เดียว นางกำนัลรับใช้ของโฉมตรูก็แอบลอบเข้ามาในตำหนัก ใช้กรรไกรตัดเส้นด้ายใยบัวที่ทอไว้จนขาดหวิ่นไม่เหลือชิ้นดี พิกุลกลับมาเห็นรอยตัดเหล่านั้น นางทรุดตัวลงคุกเข่าด้วยความอ่อนแรง ทำไมใจคนถึงดำมืดได้เพียงนี้ นางรำพึงด้วยความเศร้าสร้อย แต่ก็ไม่ยอมแพ้ เริ่มต้นปั่นใยใหม่ด้วยความเพียร ในราตรีที่สอง พระพันปีสั่งให้นางกำนัลแอบราดน้ำมันตะเกียงลงไปในกี่ทอผ้าของพิกุลทำให้เส้นใยที่ทอไว้เริ่มเน่าและมีกลิ่นเหม็น จนไม่สามารถทอต่อได้ เจ้าชายสิงหราชที่แอบลอบมาดูด้วยความห่วงใย เห็นเมียรักนั่งร้องไห้กลางดึก ก็ส่งทุกข์พระทัยยิ่งนัก พิกุล พี่ว่าเจ้าพอเถอะ เสด็จแม่จงใจแกล้งเจ้า พี่จะไปคุยกับท่านเอง เจ้าชายสิงหราชตรัสพลางโอบไหล่นาง ไม่ได้เพคะเจ้าพี่ หากข้าละทิ้งงานนี้ พระพันปีจะยิ่งดูถูกว่าข้าไม่มีความอดทน ข้าจะสู้ต่อด้วยบุญบารมีที่ข้ามี แต่ใยบัวนั้นบอบบางนัก ผืนผ้าที่เจ้าทอถูกทำลายจนหมดสิ้น จะทำอย่างไรให้ทันพรุ่งนี้เช้า พิกุลไม่ตอบ แต่นางพยายามรวบรวมเศษใยบัวที่เหลืออยู่มาประสานกันด้วยมืออันสั่นทะทาว เข้าสู่ราตรีสุดท้าย พิกุลแทบไม่มีแรงเหลืออยู่ นางนั่งอยู่หน้ากี่ทอผ้าที่พังยับเยิน รอบตัวมีแต่เศษใยบัวที่ขาดวิ่น แสงจันทร์วันเพ็ญสาดส่องลงมาที่ใบหน้าของนางที่นองไปด้วยน้ำตา นางยกมือขึ้นพนมท่วมหัว ข้าแต่เทวดาอารักษ์ ข้าแต่พระแม่ธรณี หากพิกุลมีความกตัญญูและรักต่อเจ้าชายสิงหราชด้วยใจบริสุทธิ์จริง ขอได้โปรดเมตตาข้าด้วยเถิด งานที่เกินกำลังมนุษย์นี้ ข้าขอพึ่งบุญบารมีแห่งความดีให้ปรากฏผล สิ้นคำอธิษฐาน ท้องฟ้าที่เคยเงียบสงัด ก็พลันบังเกิดลมพัดแรง กลิ่นหอมหมื่นลี้กระจายไปทั่วตำหนัก แสงสว่างจ้าสีทองร่วงหล่นลงมาจากนภาอากาศ ปรากฏเป็นเทวดาในชุดสีขาวผ่อง ทรงร่ายมนต์เหนือกี่ทอผ้าที่พังทลาย
เจ้าผู้มีความเพียรเอ๋ย ความดีของเจ้านั้นหอมไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้า เทวดาตรัสด้วยเสียงนุ่มลึก ทันใดนั้น กี่ทอผ้ากอบคืนสู่สภาพเดิม เส้นใยบัวนับล้านเส้นพุ่งเข้าหากันราวกับมีชีวิต พวกมันสอดประสานกันด้วยท่วงท่าที่งดงามเกินกว่ามือมนุษย์จะทำได้ ภายในเวลาเพียงชั่วนกกระจิบเค็ม ผ้าไหมใยบัวผืนยาวสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายระยิบระยับก็เสร็จสมบูรณ์ ผ้าผืนนั้นนุ่มนวลราวกับปุยเมฆและมีความแข็งแกร่งดุจทองคำ พระพันปีมนทา โฉมตรูและเหล่าขุนนางต่างมารวมตัวกันที่ท้องพระโรง พระพันปีปั้นหน้ามั่นใจว่าพิกุลต้องพ่ายแพ้แน่ เพราะนางสั่งไปดูแล้วว่าเครื่องทอผ้าพังยับเยิน ไหนล่ะพิกุล ผ้าไหมใยบัวที่ข้าสั่ง พระพันปีเอ่ยเยาะ ถ้าไม่มีมาถวายก็เตรียมตัวเก็บของออกจากวังไปได้เลย นี่คือผ้าไหมใยบัวเพคะ พระพันปี พิกุลเดินเข้ามาพร้อมกับพานทองที่วางผ้าสีขาวนวลประกายเงินไว้ โฉมตรูรีบถลาเข้าไปดู เป็นไปไม่ได้ นี่มันผ้าไหมชั้นเลิศจากต่างเมืองชัดอยู่ เจ้าไปขโมยมาจากไหนพิกุล หรือว่าเจ้าชายสิงหราชแอบช่วยเจ้า เจ้าพี่ไม่ได้ช่วยข้าแม้แต่น้อย พิกุลตอบอย่างสงบ ลองสัมผัสดูเถอะเพคะ หากเป็นผ้าไหมธรรมดาคงไม่นุ่มนวลและมีกลิ่นหอมของดอกบัวสดเช่นนี้ พระพันปีเอื้อมมือไปสัมผัสผ้าผืนนั้น ทันทีที่ปลายนิ้วแตะถูกเนื้อผ้า นางก็รู้สึกราวกับถูกไฟฟ้าสถิตอ่อนๆชอนชัยไปถึงขั้วหัวใจ ความเย็นยะเยือกและความบริสุทธิ์ของผ้าทำให้คนที่มีจิตใจมืดบอดอย่างพระพันปี รู้สึกกระวนกระวายอย่างประหลาด นี่มัน มันคือของจริงอย่างนั้นหรือ พระพันปีพึมพำใบหน้าถอดสี เพคะ และผ้าผืนนี้จะไม่มีวันฉีกขาดด้วยอาวุธใด นอกจากใจที่พยาบาทของผู้ที่สัมผัสมัน พิกุลจ้องมองสบตาแม่ผัวอย่างไม่ลดละ เพราะพันปีชักมือกลับราวกับถูกของร้อน เจ้า เจ้าเป็นแม่มด เจ้าใช้มนต์ดำเรียกผีสางมาช่วยทอผ้าใช่หรือไม่ คนธรรมดาที่ไหนจะทำได้ หากข้าใช้มนต์ดำ ผ้าผืนนี้คงมืดดำและหม่นหมอง แต่นี่คือผ้าที่เกิดจากสัจจะและความเพียร พระพันปีทรงหวาดกลัวสิ่งใดหรือเพคะ หรือกลัวว่าความดีของข้าจะชนะอำนาจที่ท่านมี บังอาจ พระพันปีตวาดเสียงหลง ข้าไม่ยอมรับของที่เกิดจากวิชาคุณไสยแบบนี้ สิงหราช เจ้านิ่งเฉยอยู่ได้อย่างไร เมียเจ้ามันเป็นพวกนอกคอก เจ้าชายสิงหราชก้าวออกมาข้างหน้า เสด็จแม่ ความจริงอยู่ตรงหน้าแล้ว ผ้าผืนนี้คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด พิกุลทำสำเร็จตามเงื่อนไขของท่านแล้ว ท่านควรจะรักษาสัจจะในฐานะผู้ปกครองเมืองนะเพคะ พระพันปีสั่นไปทั้งตัวด้วยความโกรธและความกลัว นางเห็นสายตาของเหล่าขุนนางที่เริ่มชื่นชมในบุญบารมีของพิกุล ยิ่งทำให้นางรู้สึกสั่นคลอนในอำนาจของตนเองยิ่งขึ้น ดี ในเมื่อเจ้าอยากอยู่ที่นี่นัก ข้าก็จะให้อยู่ พระพันปีทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงอาฆาต แต่อย่าคิดว่าเรื่องนี้จะจบลงง่ายๆ ตราบใดที่ข้ายังเป็นใหญ่ในวังนี้ เจ้าจะไม่มีวันได้อยู่อย่างเป็นสุขแน่นอน พระพันปีสะบัดหน้าเดินจากไปพร้อมโฉมตรู ทิ้งให้พิกุลและสิงหราชยืนอยู่ท่ามกลางเสียงสรรเสริญของฝูงชน แต่พิกุลรู้ดีว่าชัยชนะครั้งนี้ ยิ่งเพิ่มไฟแค้นในใจแม่ผัวให้โหมกระหน่ำยิ่งกว่าเดิม
บรรยากาศในพระราชวังอุดมพนา เริ่มปกคลุมด้วยความอึมครึม เมื่ออาการประชวรของพระราชาทรุดหนักลงอย่างกระทันหัน พระวรกายซูบผอมและไม่ได้สติมาหลายราตรี หมอหลวงทั่วทั้งแผ่นดินต่างจนปัญญาที่จะรักษา ท่ามกลางความวิตกของราษฎร กลับมีสายตาคู่หนึ่งที่จ้องมองความตายของสวามีตนเองด้วยความอำมหิต พระพันปีมนทา ยืนอยู่ในห้องลับกับโหรหลวงผู้ละโมบ ในมือของนางกำตุ๊กตาผ้าที่พันด้วยสายสิญจน์สีดำสนิท ตรงหน้าอกของตุ๊กตาเขียนชื่อพระราชาด้วยเลือดไก่ดำ ท่านโหร ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม พระพันปีถามด้วยเสียงเย็นเยียบ พะยะค่ะพระพันปี เมื่อข้าน้อยนำตุ๊กตานี้ไปฝังไว้ใต้แท่นบรรทม แล้วร่ายมนต์สกัดวิญญาณ พระองค์ก็จะดูเหมือนถูกคุณไสยเข้าแทรก และเมื่อข้าพเจ้าชี้นิ้วไปที่นางพิกุล ไม่มีใครในแผ่นดินนี้ที่จะกล้าสงสัยพระองค์ ดีมาก พระพันปีแสยะยิ้ม ข้าจะใช้ลมหายใจสุดท้ายของพระราชา เป็นเครื่องประหารนางพิกุลให้พ้นไปจากทางของข้าและโฉมตรู เสียงค้องกลองรัวสนั่นเรียกประชุมขุนนางและเชื้อพระวงศ์กลางท้องพระโรง พระพันปีมนทาประทับบนบัลลังก์เหล็ก ใบหน้าเศร้าหมองจอมปลอม ขณะที่ทอดพระเนตรไปยังร่างของพระราชา ที่นอนหายใจรวยริน สิงหราช พ่อของเจ้าถูกคนใจโฉดทำของใส่ พระพันปีหวีดร้องพลางชี้มือไปที่โหรหลวง ท่านโหรจงบอกความจริงแก่ทุกคนเถิด ว่าใครคือผู้ที่บังอาจทำอาคมมืดใส่พระราชา โหรหลวงก้าวออกมาเบื้องหน้า ทำทีท่าไร่มนและหมุนไม้เท้าทองคำ ก่อนจะไปหยุดนิ่งที่พิกุล ข้าแต่องค์พระพันปี ดวงเมืองกำลังถึงคราววิบัติ กลิ่นอายปีศาจโชยมาจากทิศที่นางผู้นี้ประทับอยู่ นางพิกุลคือแม่มดแปลงกายมา เพื่อสูบวิญญาณพระราชา และยึดครองบัลลังก์ ไม่จริง เจ้าชายสิงหราชตวาดลั่น พิกุลคือนางผู้มีบุญ นางจะทำเรื่องชั่วช้าเช่นนั้นได้อย่างไร เจ้าชายทรงถูกมนต์เสน่ห์จนมืดบอดเสียแล้ว โฉมตรูรีบก้าวเข้ามาผสมโรง ดูสิเพคะ ตั้งแต่นางคนป่านี่เข้าวังมา พระราชาดิ่งทรุดปานนี้ อาหารที่นางทำที่ว่าหอมนักหอมหนา อาจจะเป็นน้ำมันพรายหรือยาสั่งก็ได้ ใครจะไปรู้ พิกุล เจ้ามีอะไรจะแก้ตัวไหม พระพันปีถามด้วยน้ำเสียงกดดัน พิกุลหมอบกราบลงกับพื้นอย่างนิ่งสงบ แม้ในใจจะพุ่งพล่านด้วยความอยุติธรรม ข้าแต่พระพันปี ข้าพิกุลมีเพียงสองมือที่คอยปรนนิบัติ และใจที่ภักดี ข้าหาได้รู้จักอาคมมืดหรือความริษยาที่ต้องทำร้ายผู้มีพระคุณไม่ หากท่านกล่าวหาข้า ขอได้โปรดนำหลักฐานมาแสดงด้วยเถิดเพคะ หลักฐานอย่างนั้นหรือ ทหารไปค้นใต้ที่นอนของนางพิกุล และค้นให้ทั่วแท่นบรรทมพระราชา พระคันปีสั่งการ ไม่นานนัก ทหารก็วิ่งกลับมาพร้อมกับตุ๊กตาสะกดวิญญาณ ที่เพิ่งถูกแอบนำไปวางไว้ พบตุ๊กตาสยองขวัญนนี้ใต้แท่นบรรทมพระราชาพยาค่ะ และพบเศษผ้านุ่งของนางพิกุลพันติดอยู่ที่ตัวตุ๊กตาด้วย พิกุลเบิกตากว้าง นางจำได้ว่านั่นคือเศษผ้าที่หายไปจากตำหนักของนาง นี่มันคือการใส่ร้าย ข้าไม่เคยเห็นตุ๊กตานี้ก่อน หลักฐานคาตาเช่นนี้ยังกล้าปฏิเสธอีกหรือ พระพันปีลุกขึ้นชี้หน้า ทหารจับนางกาลกินีคนนี้ไปขังคุกหลวง รอเวลาประหารชีวิตตามกฎมนเทียนบาน หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าชายสิงหราชชักดาบออกจากฝักขวางทางทหาร ใครกล้าแตะต้องนาง ข้าจะปลิดชีพมันเสีย สิงหราช นี่เจ้าจะเนรคุณแม่เพื่อผู้หญิงป่าอย่างนั้นหรือ พระพันปีตะคอกทั้งน้ำตา พ่อเจ้านอนใกล้ตายอยู่นั่น เจ้ายังจะปกป้องคนที่ฆ่าพ่อตัวเองอีกหรือ หากเจ้าก้าวข้ามดาบเล่มนี้ไปปกป้องนาง ก็จงตัดหัวแม่เสียก่อนเถิด เจ้าชายสิงหราชมือสั่นเทิม ดาบในมือแทบหลุดร่วง ความกตัญญูและมโนธรรมกำลังฟาดฟันกันในอก พิกุลมองเห็นความทุกข์ของชายคนรัก นางจึงตัดสินใจยอมรับชะตากรรม เจ้าพี่ โปรดวางดาบลงเถิดเพคะ ความจริงก็คือความจริง ข้าจะไปอยู่ในคุกหลวงเพื่อรอความยุติธรรม อย่าให้ต้องมีการนองเลือดเพราะข้าเลยเพคะ พิกุล พี่ขอโทษ พี่ปกป้องเจ้าไม่ได้ สิงหราชทรุดตัวลงด้วยความข้างแค้น พิกุลถูกจองจำด้วยโซ่ตรวนในห้องขังใต้ดินที่ชื้นแฉะ นางสร้างสมาธิรวบรวมจิตใจ ท่ามกลางเสียงหัวเราะเยาะของโฉมตรู ที่แอบมาดูผลงานว่า คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของเจ้านะพิกุล พรุ่งนี้เช้า คอของเจ้าจะหลุดจากบ่า และฉันจะขึ้นเป็นพระชายาแทนที่เจ้าอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อโฉมตรูเดินจากไป พิกุลหลับตาลงนึกถึงความดีที่เคยทำมาตลอดชีวิต นางอธิษฐานจิตอย่างแน่วแน่ ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองแผ่นดิน หากข้าพิกุลมีความบริสุทธิ์ใจ และไม่ได้เป็นผู้กระทำผิด ขอสัจจะอธิษฐานของข้าจงสำฤทธิ์ผล หากข้าเป็นผู้ถูกใส่ร้าย ขอให้ความจริงปรากฏแจ้งในวันพรุ่ง ด้วยอาเพศเทวทัน แต่หากข้าผิดจริง ข้าก็ยอมม้วยมรณะลับไปพร้อมกับคำตราหน้า ขณะที่พิกุลอธิษฐาน กลิ่นดอกพิกุลทองกลับเริ่มกำจายออกมาจากร่างกายของนางอีกครั้ง แต่มันไม่ได้หอมหวานเหมือนวันวาน กลับเป็นกลิ่นที่เย็นเยียบและทรงพลัง กระแสลมประหลาดเริ่มพัดวนรอบคุกหลวงอย่างราวกับว่า ลางบอกเหตุว่า ความชั่วร้ายที่พระพันปีและโฉมตรูเพาะไว้นั้นกำลังจะถูกเปิดโปงด้วยอำนาจแห่งสัจธรรมในไม่ช้า พิกุลนั่งนิ่งดุจรูปปั้นหิน ความสงบของนางทำให้ผู้คุมยังต้องหวาดหวั่น นางไม่ได้กลัวความตาย แต่กำลังรอคอยเวลาที่ความมืดจะพ่ายแพ้ต่อแสงสว่าง อย่างสง่างาม
รุ่งอรุณแห่งวันตัดสินมาถึง ท้องฟ้าเหนือเมืองอุดมพนามิได้สดใสอย่างที่ควรจะเป็น เมฆดำทะมึนเคลื่อนตัวเข้าปกคลุม ราวกับจะถล่มลงมายังพื้นพสุธา ตามกฎมนเทียนบาน แม้จะไม่มีการประหารชีวิตในทันที ด้วยเกรงบารมีเจ้าชายสิงหราช แต่พระพันปีมนทาก็มีคำสั่งเด็ดขาด ให้เนรเทศพิกุลออกไปจากอาณาจักร ในข้อหากบฏต่อแผ่นดิน และใช้เดรัจฉานวิชา พิกุลถูกคุมตัวออกมาที่ลานหน้าพระราชวัง ร่างกายของนางดูบอบบางในชุดนักโทษสีขาว แต่ดวงตายังคงทอประกายแห่งความสงบ เจ้าชายสิงหราชทรงยืนกำหมัดแน่นอยู่เบื้องหลังเหล่าทหาร สายพระเนตรเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและคั่งแค้นที่ไม่สามารถปกป้องหญิงที่รักได้ พิกุล พี่ขอโทษ พี่ไร้ความสามารถยิ่งนัก สิงหราชรับสั่งด้วยพระสุรเสียงสั่นพร่า อย่าทรงโทษพระองค์เองเลยเพคะ พิกุลเงยหน้ามองฟ้า สัจจะและความดีเป็นเรื่องของบุคคล หากวันนี้ข้าต้องไป ฟ้าดินจะเป็นพยานให้ข้าเอง เลิกพร่ำเพ้อเสียที พระพันปีมนทาตวาดลงมาจากมุกเด็ด โดยมีโฉมตรูยืนยิ้มเยาะอยู่ข้างกาย รีบพานางกาลกินีนี่ออกไปให้พ้นเขตประตูเมือง ก่อนที่อัปมงคลจะกินบ้านกินเมืองไปมากกว่านี้ ทว่า ทันทีที่พิกุลก้าวเท้าข้ามธรณีประตูมุกเด็ด ท้องฟ้าที่เคยมืดสลัวก็พลันสว่างจ้าด้วยสายฟ้าพาดผ่าน สายลมหมุนพัดรุนแรงจนธงทิวในวังขาดกระจุย และทันใดนั้นเอง เปรี้ยง สายฟ้าอัศนีบาทฟาดลงมากลางยอดโดมตำหนักของพระพันปีมนทาอย่างแม่นยำ เสียงกรีดร้องดังระงมเมื่อเปลวเพลิงสีส้มแดงลุกโชนขึ้นอย่างรวดเร็ว ลมพัดกระพือให้ไฟลามเข้าสู่ห้องบรรทม และห้องลับที่พระพันปีประทับอยู่ ผู้คนแตกฮือหนีตาย ท่ามกลางความวุ่นวายนั้น นางบัว นางรับใช้คนสนิทที่ร่วมแผนการชั่วร้าย ถึงกับทรุดลงคุกเข่าด้วยความหวาดกลัวต่ออาเพศ ข้าแต่องค์เจ้าชาย ข้าแต่นางพิกุล ข้าพเจ้ากลัวแล้ว ฟ้าดินกำลังพิโรธ ความจริงแล้วพิกุลไม่ได้ทำอะไรเลย พระพันปีกับโหรหลวงต่างหากที่ใช้ตุ๊กตาสะกดวิญญาณทำร้ายพระราชา ข้าพเจ้าเป็นคนเอาเศษผ้านางพิกุลไปผูกไว้เอง ข้าพเจ้าผิดไปแล้ว คำสารภาพนั้นดังก้องไปทั่วลานประหาร โฉมตรูหน้าถอดสี รีบหันหลังหนี แต่เจ้าชายสิงหราชสั่งทหารรวบตัวไว้ทันที จับนางโฉมตรูไว้ ส่วนเจ้านางบัว หากสิ่งที่เจ้าพูดเป็นความจริง ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า แต่ตอนนี้เสด็จแม่ เพลิงไฟล้อมรอบตำหนักพระพันปีไว้หมดสิ้น เสียงไม้ลั่นเปรี้ย และควันไฟที่พวยพุ่งทำให้ไม่มีทหารกล้าคนไหนกล้าฝ่าเข้าไป พระพันปีมนทาติดอยู่บนระเบียงที่กำลังจะถล่ม นางหวีดร้องด้วยความสยองขวัญ ช่วยด้วย สิงหราชช่วยแม่ด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าที เจ้าชายสิงหราชพยายามจะวิ่งเข้าไป แต่เปลวไฟรุนแรงเกินกว่าที่มนุษย์จะทนได้ ทันใดนั้น ร่างในชุดขาวของพิกุลกลับก้าวเดินมุ่งหน้าสู่กองเพลิงอย่างมั่นคง พิกุล อย่าเข้าไป มันอันตราย เจ้าชายตะโกนเรียกด้วยความตกใจ พิกุลไม่ฟังเสียงทัดทาน นางหลับตาพริ้มประนมมือร่ายมนตราที่ตากับยายเคยสอนไว้ มนเย็นดับอัคคี กลิ่นดอกพิกุลทองหอมฟุ้งกระจายออกจากตัวนาง กลายเป็นเกราะโปร่งแสงที่ขับไล่เปลวไฟให้แยกออกเป็นทาง พิกุลเดินผ่านทะลุกองเพลิงขึ้นไปบนตำหนักที่กำลังจะพังทลาย นางพบพระพันปีมนทา นอนสำลักควันอยู่ที่พื้น ใบหน้าที่เคยพยอง บัดนี้มอมแมมไปด้วยเขม่าและน้ำตาแห่งความตาย พระพันปีเพคะ จับมือข้าไว้ พิกุลส่งมือให้ พระพันปีมองมือของสะใภ้ที่ตนเคยรังเกียจด้วยความละอาย เจ้า เจ้ามาช่วยข้าทำไม ข้าใส่ร้ายเจ้า ข้าพยายามจะฆ่าเจ้า ความเกลียดชังของท่านไม่ควรถูกแลกด้วยความตาย พิกุลตาบพลางพยุงร่างพระพันปีขึ้น ข้าทำเพื่อเจ้าชาย และทำเพื่อความถูกต้องของหัวใจข้าเอง รีบไปเถิดเพคะ ก่อนที่ทุกอย่างจะพังลงมา พิกุลใช้มนตราคุ้มครองร่างของพระพันปี และพานางเดินฝ่าเปลวเพลิงออกมาท่ามกลางสายตาตะลึงพรึงเพริดของทุกคน เมื่อทั้งสองก้าวพ้นเขตอันตราย ท้องฟ้าก็กลับมาสงบเงียบลงอย่างน่าอัศจรรย์ สายฝนโปรยปรายลงมาดับไฟที่กำลังลุกท่วมทันที ราวกับได้รับคำสั่ง พระพันปีมนทานั่งทรุดลงกับพื้นหญ้า นางมองดูพิกุลที่มีรอยไหม้ตามชายผ้าเพียงเล็กน้อย แต่กลับมีแววตาที่เปี่ยมเมตตา ความแข็งกระด้างในใจของแม่ผัวที่เคยสั่งสมมานานนับปี พังทลายยิ่งกว่าตำหนักที่ถูกไฟไหม้เสียอีก พิกุล พระพันปีเอ่ยด้วยเสียงสั่นเครือ ข้าขอบใจเจ้า ข้าขอโทษ ข้ามันมืดบอดด้วยทิฐิและอำนาจ จนเกือบทำลายชีวิตคนบริสุทธิ์และลูกชายของข้าเอง พระพันปีหันไปทางเจ้าชายสิงหราช สิงหราช แม่ผิดไปแล้ว เมียของเจ้าคือยอดหญิงที่คู่ควรกับเจ้าที่สุด ตลอดชีวิตข้า ข้าไม่เคยพบใครที่มีหัวใจยิ่งใหญ่เท่าพิกุลอีกแล้ว ขอบพระทัยเสด็จแม่ที่ทรงเห็นความดีของนาง เจ้าชายสิงหราชคุกเข่าลง สวมกอดทั้งแม่และเมียรัก จากนั้นพระพันปีจึงหันไปมองโฉมตรูที่ถูกทหารคุมตัวอยู่ ส่วนเจ้าโฉมตรู เจ้าไม่ได้มีความดีในหัวใจเลยแม้แต่น้อย เจ้าคอยยุยงและหวังเพียงลาภยศ ข้าขอเนรเทศเจ้าออกไปจากเมืองอุดมพนา และห้ามกลับมาเหยียบแผ่นดินนี้อีกตลอดชีวิต ไม่นะเพคะ พระพันปี ดิฉันทำไปเพราะรักเจ้าพี่สิงหราชนะเพคะ โฉมตรูหวีดร้อง แต่สายเกินไป ทหารลากตัวนางออกไปอย่างไม่ปราณี ไม่กี่วันต่อมา พระราชาฟื้นคืนสติจากอาการประชวร หลังจากที่พิกุลใช้วิชาสมุนไพรป่า และมนต์ขาวถอนคุณไสยออกจนหมดสิ้น ทั่วทั้งเมืองจัดงานฉลองมงคลสมรสให้เจ้าชายสิงหราชและพิกุล พระพันปีมนทาเป็นผู้สวมมงคลแฝดให้แก่สะใภ้ด้วยมือของนางเอง พิกุล ต่อไปนี้เจ้าคือลูกสาวของข้า ใครหน้าไหนในวังนี้หากกล้าดูถูกเจ้า ข้าจะไม่ละเว้นมันเด็ดขาด พิกุลยิ้มอย่างอ่อนโยน ขอบพระทัยท่านแม่เพคะ นิยายพื้นบ้านเรื่องนี้จบลงด้วยรอยยิ้มและความสงบสุข พิกุลไม่ได้ชนะด้วยอำนาจ หรือเวทมนต์ที่ทำร้ายใคร แต่นางชนะด้วย สัจจะและความเมตตาที่สามารถเปลี่ยนใจแม่ผัวที่ร้ายกาจให้กลายเป็นแม่ที่แสนดี และทำให้วาสนาที่ใครๆเคยบอกว่าต่างชนชั้น กลายเป็นความรักที่ยั่งยืนนิรันดร์